ต้นทุนน้อยแล้วก็กำไรงามมากนะคะทำขายได้ตลอดปีเลย ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นช่วงเจนะ บางสูตรที่เราเคยไปซื้อกินโอ้โหแป้งหนามาก แต่สูตรเนี้ยแป้งไม่หนากรอบนอกนุ่มใน แล้วก็เนื้อข้างในอ่ะเด้งๆกำลังดีนะคะ
อือหือ
พอจิ้มน้ำจิ้มก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลยนะ
อือหือ
มันเปรี้ยวหวานเค็มกำลังดีมากเลย ไปกินบางเจ้าหวานหวานนะหวานแสบคอ อันนี้แบบโอเคอ่ะชอบแบบเนี้ย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ วันนี้อยู่ในช่วงอาหารเจนะ เราก็เลยจะพามาทำเมนูดีๆ ที่สามารถทำขายช่วงเจก็ได้ หรือว่าไม่ต้องรอเจก็ได้นะ นั่นก็คือมันม่วงทอด เผือกทอด แล้วก็ข้าวโพดทอดค่ะ ซึ่งสูตรนี้จะกรอบนอกนุ่มในไม่อมน้ำมัน แล้วแป้งก็ไม่หนาเกินไป มีรสชาติกำลังดีนะคะ แถมยังสอนทำน้ำจิ้มด้วยนะ แล้วก็ใช้ต้นทุนน้อยมาก แถมได้กำไรเยอะด้วยนะ ถ้าเกิดว่านึกไม่ออกว่าจะทำอะไรขายดี ก็ต้องดูคลิปนี้ให้จบค่ะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยครับ ซึ่งส่วนผสมในวันนี้นะครับ เราจะแยกออกเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนแรกจะเป็นส่วนของตัวแป้งนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของตัวน้ำจิ้มครับ เรามาดูส่วนผสมของตัวแป้งกันก่อนเลยนะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งข้าวเจ้า น้ำปูนใส น้ำเย็น หัวกะทิ น้ำตาลทราย ผงฟู เกลือป่น เผือกครับ มันม่วง ข้าวโพดหวานครับ เป็นแบบดิบนะครับ และต่อไปก็จะเป็นส่วนผสมของตัวน้ำจิ้มนะครับ น้ำมะขามเปียก น้ำตาลมะพร้าว เกลือป่น ถั่วลิสง พริกป่น สำหรับในส่วนของแป้งนะครับ ให้เราตวงเอาไว้เป็น3ส่วนครับ เพราะว่าใน1ส่วนนะครับ เราจะใช้กับผัก1ชนิดครับ นั่นก็คือเผือก1ส่วนนะครับ มันม่วง1ส่วน แล้วก็ข้าวโพดดิบอีก1ส่วนนะครับ แล้วก็สำหรับอัตราส่วนนะครับ ว่าเราใช้อะไรเท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวเราก็จะบอกไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ส่วนถ้าเกิดคุณนักเรียนคนไหนอยากรู้ว่าเราใช้เครื่องปรุงยี่ห้ออะไรบ้าง ก็สามารถตามไปดูได้ที่กลุ่มลับของเชฟแว่นได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวน้ำจิ้มกันก่อนครับ อันดับแรกที่เราจะใส่ลงไปนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดไฟนะครับ ตัวน้ำมะขามเปียกลงไปครับ พอใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ใส่ตัวน้ำตาลมะพร้าวลงไปครับ และก็ตามด้วยเกลือป่นนะครับ เสร็จแล้วเราจะคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดไฟนะครับสำหรับตัวน้ำตาลมะพร้าวนะครับ เราแนะนำว่าให้ใช้น้ำตาลมะพร้าวที่เป็นแบบนิ่มนะครับ พอน้ำตาลมะพร้าวเริ่มละลายแล้วนะครับ ทีนี้ให้เราเปิดแก๊สได้เลยครับ เราจะใช้ไฟอ่อนในการทำน้ำจิ้มนะครับ แล้วเราก็คนอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยครับสำหรับตัวพริกป่นกับถั่วลิสงเราเอาไว้เติมทีหลังครับพอน้ำตาลมะพร้าวของเราเริ่มละลายแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะตั้งไฟอย่างนี้ทิ้งไว้ครับ เป็นระยะเวลาประมาณ 5 นาทีนะครับ หรือจนกว่าเราจะได้ความหนืดความข้นตามที่เราต้องการได้เลยครับ พอเราเคี่ยวน้ำจิ้มจนได้ความหนืดตามที่เราต้องการแล้วนะครับ อันนี้เราต้องการแบบไม่ต้องหนืดมากนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ให้สังเกตดูนะครับว่าตัวน้ำจิ้มของเราเนี่ยจะไหลออกมาเป็นสายๆแล้วก็จะไม่ค่อยขาดกันนะครับ พอได้ประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราปิดแก๊สได้เลยครับ และเราก็จะมาปอกเผือกกันเลยนะครับ อันนี้คือเผือกที่เราเตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะปอกเปลือกด้านข้างออกให้หมดก่อนเลยนะครับ ขูดตรงด้านข้างตรงนี้ออกครับ ขูดเอาเปลือกออกให้หมดได้เลยนะครับ และต่อไปนะครับ เราจะมาขูดเผือกให้เป็นเส้นครับ เราจะขูดให้เป็นเส้นประมาณนี้นะครับ เราก็นำไปพักไปก่อนครับ ต่อไปเราก็จะไปปอกมันม่วงแล้วก็มาขูดกันนะครับ เราก็ใช้ใบมีดอย่างนี้เลยนะครับ ปอกเอาเปลือกออกมาครับ ต่อไปก็จะขูดมันม่วงให้เป็นเส้นกันครับ วิธีการเหมือนเดิมนะครับ เราจะใช้ใบขูดแบบนี้ ทีนี้เราก็นำไปพักไปก่อนครับสำหรับตัวข้าวโพดหวานนะครับ เราจะเอาแต่เม็ดนะครับ เพราะฉะนั้นครับ เราจะผ่าครึ่งก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะง่ายในการที่เราจะหั่นเอาแต่เมล็ดออกมานะครับเอาสารเอาแต่เม็ดข้าวโพดมาได้เลยนะครับ ต่อไปเราก็จะไปผสมแป้งกันเลยครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้านะครับ น้ำตาลทราย ผงฟู เกลือป่น แล้วเราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะครับ และระหว่างที่เรากำลังคนอยู่นะครับ ให้เราใส่น้ำปูนใสลงไปครับ ตามด้วยน้ำเย็นนะครับ พร้อมกับหัวกะทิครับ และเราก็จะคนให้เข้ากันเลยนะครับ พอเราคนเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็นำมันม่วงที่เราขูดเตรียมไว้นะครับ มาใส่ลงไปครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เราก็จะได้ออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปผสมแป้งกับตัวเผือกแล้วก็แป้งกับข้าวโพดกันเลยครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์ครับ แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทราย ผงฟู เกลือป่น และเราก็คนให้เข้ากันก่อนนะครับ น้ำปูนใส น้ำเย็น หัวกะทิครับ คนให้เข้ากันเลยนะครับ พอเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะใส่ตัวเผือกที่เราขูดไว้ครับ เสร็จแล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยนะครับ พอแป้งกับเผือกเข้ากันเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็นำไปพักไว้ก่อนครับ ต่อไปเราก็จะมาผสมตัวแป้งกับข้าวโพดกันนะครับ เหมือนเดิมครับ ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปครับ แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทราย ผงฟู เกลือป่น แล้วเราก็คนให้เข้ากันก่อนนะครับ พอคนเข้ากันแล้วนะครับ ทีนี้เราใส่น้ำปูนใสลงไปครับ ตามด้วยน้ำเย็นนะครับ แล้วก็หัวกะทิครับ คนให้เข้ากันนะครับ พอเข้ากันแล้วนะครับ ทีนี้ให้เราใส่ตัวข้าวโพดที่เราหั่นไว้ครับ แล้วเราก็คนให้เข้ากันได้เลยนะครับ ก็นำไปพักไว้ก่อนครับ แล้วก็มาทอดเผือกทอดมันทอดข้าวโพดกันเลยนะครับ ให้เราตั้งไฟด้วยไฟกลางค่อนอ่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรานำทัพพีมาแช่น้ำอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทอดมันม่วงก่อนนะครับ ใส่ลงไปในกระทะอย่างนี้ได้เลยครับ ตอนนี้เรายังไม่กลับนะครับ เราจะรอให้แป้งเซ็ตตัวก่อนนะครับ พอแป้งเซ็ตตัวเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมาครับ ใช้เวลาทอดไม่นานครับ แล้วเราก็จะนำมันม่วงขึ้นมาก่อนนะครับ เอาขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับ มาพักไว้สะเด็ดน้ำมันอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ทอดชิ้นต่อไปให้หมดได้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทอดเผือกกันครับนำทัพพีไปจุ่มน้ำก่อนนะครับ แล้วก็ตักเผือกนำลงมาทอดนะครับ อันนี้เราจะทอดให้ดูเป็นตัวอย่างอย่างละนิดอย่างละหน่อยก่อนนะครับ พอแป้งเซ็ตตัวแล้วนะครับ เราก็พลิกกลับด้านครับ พอสุกแล้วนะครับเราก็คีบขึ้นมาประมาณนี้นะครับ และเราก็นำไปพักไว้บนตะแกรงก่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการทอดข้าวโพดนะครับ เหมือนเดิมนะครับนำทัพพีไปจุ่มน้ำก่อนครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวแป้งติดกับตัวทัพพีเยอะเกินไปนะครับ แล้วก็นำไปหย่อนในกระทะครับ อย่าเพิ่งพลิกกลับด้านนะครับรอให้แป้งเซ็ตตัวก่อนครับ พอแป้งเซ็ตตัวแล้วนะครับ ทีนี้เราก็พลิกกลับด้านครับ พอข้าวโพดของเราสุกแล้วนะครับ เราก็คีบขึ้นมาครับนำขึ้นมาพักไว้อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนำไปเทใส่ถาดครับ แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับมันทอดเผือกทอดและก็ข้าวโพดทอดของเราครับหน้าตาจะประมาณนี้เลยนะครับ
ซึ่งต้องบอกนะคะว่าอยากให้ทีวีมีกลิ่นมากนะ เพราะว่ากลิ่นหอมหวนมากๆเลยค่ะตอนนี้ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปชิมกันนะคะ เดี๋ยวขอดูต้นทุนก่อนดีกว่าค่ะ
ก็สำหรับต้นทุนรวมทั้งหมดเลยนะครับจะอยู่ที่120บาท79สตางค์ครับซึ่งพอเราคิดต้นทุนมาให้แล้วนะครับแต่ละชนิดเนี่ยมันม่วงนะครับตัวกลางนี่นะครับต้นทุนจะอยู่ที่ชิ้นละ60สตางค์ครับ
โอ้ไม่ถึงบาทเลยเหรอะคะ
ใช่ครับต่อไปก็จะเป็นเผือกนะครับต้นทุนเผือกจะอยู่ที่ชิ้นละ64สตางค์ครับ
ก็พอๆกันเลยนะคะ
ใช่ครับสำหรับตัวข้าวโพดนะครับต้นทุนก็จะอยู่ที่ชิ้นละ39สตางค์ครับ
เกือบครึ่งหนึ่งเลยนะคะต้นทุนถูกมาก
ใช่ครับ และที่เราไปเจอนะคือเขาจะขายอยู่ที่ชิ้นละ3บาท
โอ้โหใครเก่งเลขนะคะ ช่วยคอมเมนต์บอกมาใต้คลิปหน่อยนะคะ ตีกลมๆอ่ะรวมค่ะแก๊สค่ะน้ำค่ะไฟค่ะแรงค่ะน้ำมันทอดอะไรเงี้ย
อือฮึ
ตีว่าอาชิ้นละบาทหนึ่งก็ได้
อ่ะได้
นะคะ แล้วขาย3บาทก็คือกำไร
2บาท
2บาทต่อชิ้น ซึ่งเขาก็จะขายกันชิ้นละ3บาท7ชิ้น20นะคะ แล้วยิ่งช่วงเจแบบเนี้ยขายดีมากๆ แต่เอาจริงๆนะ ตรงหน้าตลาดที่จังหวัดที่เราอยู่เนี่ยนะคะเขาขายตลอดปีตลอดชาติเลยนะ ไม่ได้ขายแค่เฉพาะช่วงเจนะคะ แล้วก็ขายดีทุกวัน เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าจะเป็นเด็กๆเนี่ยก็จะชอบทานมากเลยเนาะเอาละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองชิมกันทีละชนิดกันดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างค่ะ
อันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราชิมมันม่วงก่อน นี่แบ่งกระตากล้องคนละครึ่ง
มาครับมาครับหอม
หอมกลิ่นมันม่วง
อร่อยไม่รู้คุณผู้ชมได้ยินนะคือมันมีความกรอบๆข้างนอกแต่ข้างในมันจะหยุ่นๆอ่ะ
อือหือ
หยุ่นๆเด้งๆนะ
แล้วมันจะมีความหวานของมันม่วงอ่ะติดอยู่ปลายลิ้นด้วย
ที่สำคัญเนี่ยแป้งที่เชฟแว่นพาทำสูตรเนี้ยอร่อยกำลังดีนะคะไม่หนาเกินไปอ่ะแบบบางสูตรที่เราเคยไปซื้อกินโอ้โหแป้งหนามากแต่สูตรเนี้ยแป้งไม่หนากรอบนอกนุ่มในแล้วก็เนื้อข้างในอ่ะเด้งๆกำลังดีนะคะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวลองมาชิมร่วมกับน้ำจิ้มกันดูค่ะจิ้มฉ่ำๆอย่างนี้เลยนี่จุ้มจ่ำมากค่ะ
ทำแล้วนะครับ
อ๋อ
อือหือ
น้ำจิ้มดีจัง
เปรี้ยวๆหน่อยๆแล้วก็จะหวานๆนิดๆนะ แล้วมาได้ความมันของถั่วที่เราไปโขลกมานะมีเผ็ดตัดหน่อยนึง
คือ มันสามรสเลยอ่ะแบบมันเปรี้ยวหวานเค็มกำลังดีมากเลยไปกินบางเจ้าหวานหวานนะหวานแสบคออันนี้แบบโอเคอ่ะชอบแบบเนี้ยไม่หวานไปอะค่ะโอเคเลยเดี๋ยวไปลองเผือกกันบ้างนะคะ
ต่อไปเราจะมาชิมเผือกกันนะครับ
งำงำงำเผือกเน้นๆเลย
นี่ หอมกลิ่นเผือกด้วยนะ
อันนี้ยังกรอบเลย
หอมแล้วก็ตัวเผือกอันนี้นะมันจะมีรสชาติหวานด้วย
เผือกอันนี้ดีอ่ะ
อือหือ
มันหอมนะเวลากลืนลงไปรู้สึกว่ามันหอมเลยนะคะแล้วก็แป้งอ่ะดีชูรสชาติของเผือกมากเลยคือมันไม่อมน้ำมันเลยนะคะ
แล้วก็ไม่กลบกลิ่นเผือกมากเกินไปด้วย
ใช่ใช่อันสุดท้ายแล้วค่ะเชฟข้าวโพด
เดี๋ยวก็ ข้าวโพดนะ
อันนี้ของปวดตากล้องโอ้หวาน
อือหือ ข้าวโพดหวาน
ข้าวโพดหวานมาก
อืม
ชอบตรงที่แป้งอ่ะมีรสชาติกำลังพอดีนะ ไม่กลบรสชาติของข้าวโพดมากเกินไปนะคะ แป้งไม่แข็งเกินไป คือบางเจ้าเขาอยากให้มันกรอบ แต่ว่าใส่แป้งจนมันแข็งเกินไปอ่ะมันเสียอารมณ์
อือฮึ
แต่อันเนี้ยกรอบนอกนุ่มในนะ กินได้ทุกเพศทุกวัยนะคะทำขายได้ตลอดปีเลยนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นช่วงเจนะ เพราะอันเนี้ยจริงๆนะเรามีคนรู้จักที่แบบเคยขายของอยู่ด้วยกันนะเขาขายอยู่ในตลาดนะคะเขาก็คือขายแบบของแบบนี้อย่างเดียวเลยนะ ไม่ได้ขายอย่างอื่นเลยนะคะ ก็ขายดีมากนะคะ มีแกร็บเกริบอะไรแบบไรเดอร์วิ่งมารับที่ตลาดด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนึกไม่ออกว่าจะขายอะไรดีก็ลองทำเมนูนี้ดูได้ค่ะ และถ้าเกิดว่าใครอยากได้รูปสวยๆเอาไว้ไปโพสต์รับออเดอร์นะคะ เราก็จะมีรูปไปโพสต์ไว้ให้ที่หน้า Facebook Fanpage ของเชฟแว่นนะ อนุญาตให้เพื่อนเอารูปไปใช้ได้ฟรีเลย ไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพค่ะ
ขอแค่อย่างเดียวแค่คอมเมนต์มาไว้ใต้รูปว่าขอนำรูปไปใช้แค่นั้นก็พอละครับ
และถ้าเกิดว่าใครอยากจะเรียนทำอาหารกับเชฟแว่น ตอนนี้ก็มีคอร์สสอนทำอาหารอยู่หลายคอร์สเลยนะคะ อย่างเช่นคอร์สหมูสะเต๊ะ คอร์สหมูปิ้งเตาถ่าน คอร์สหมูปิ้งสามนุ่มบุกด้วยน้ำจิ้ม10 อย่าง คอร์สสลัดไฮโซ คอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือ คอร์สแซนด์วิชพารวย คอร์สน้ำยำครอบจักรวาล คอร์สอิตาเลียนโซดา คอร์สหมูทอดตลาดนัด และคอร์สที่ฮิตมากๆ นั่นก็คือคอร์สชาชง 10 ชนิดค่ะ นักเรียนมาเรียนทุกคนบอกว่าเอาไปทำขายแล้ว ลูกค้าชมทุกคนเลยว่ารสชาติไม่เหมือนชาทั่วไปเพราะว่าเข้มข้นมากๆค่ะ ใครสนใจคอร์สไหนทักหาแอดมินไปได้ที่ Facebook Fanpage ของเชฟแว่นนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ